สวัสดีครับผม shonocha ย้อนกลับไปในปลายของยุคครีเทเชียสในสมัยที่ไทแรนโนซอรัสเนี่ยคือนักล่ามหากาฬครอบครองแผ่นดินอเมริกาเหนือนะครับด้วยขนาดลำตัวที่ยาวระดับ 12-13 เมตรหนักได้ถึง 9 ตัน เรียกได้ว่ามันคือนักล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลไทแรนโนซอร์เป็น Apex Predator ที่มีแรงกัดมากที่สุดในกลุ่มนักล่าขนาดใหญ่ อาหารของมันไล่ไปตั้งแต่เซราทอปเชียนวัยเด็กนะครับแองไคโลซอร์ฮาโดซอร์หรือว่าอาจจะเป็นซอโรพอดในบางส่วนเหยื่อส่วนใหญ่ของไทแรนโนซอรัสมีขนาดตัวที่เล็กกว่า ดังนั้นมันจึงได้เปรียบเรื่องของขนาดรูปร่างนะครับ โดยปกติแล้วเล็กซ์เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยจะรวมกลุ่มในการล่าอย่างมากที่สุดเนี่ยไม่น่าจะเกิน 3 ตัว ต่างจากญาติของมันอย่างอัลเบอร์โตซอรัสนะครับที่มักจะรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ โดยขนาดของร่างกายที่ได้เปรียบในการล่าเนี่ยทำให้ไทแรนโนซอรัสประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องพึ่งใครมากนัก แต่ว่าถ้าตรงกันข้ามเนี่ยเหยื่อของพวกมันมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า พวกมันจะต้องเพิ่มความระวังให้มากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จัก edmontosaurus นะครับ เพราะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยออกหน้าสื่อให้เราเห็นบ่อยๆ สารคดีล่าสุดอย่าง The Prehistoric Planet นะครับก็มีบทบาทออกมาค่อนข้างจะเยอะ บวกกับหน้าตาที่ดูเป็นมิตรนะครับทำให้พวกมันเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆหลายคน
What is that?
Dun, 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 dun. <laughs> Smack. What's that?
Ah, yes, the mighty Edmontosaur. Enormous in length, gargantuan in height, and his brain? Not so much. How big is your brain? It's not a competition.
Edmontosaurus, meaning lizard of Edmonton. Herbivore.
edmontosaurus มีชีวิตอยู่ในยุคเดียวกันกับไทแรนโนซอรัสนะครับ และมันน่าจะเป็นอาหารจานหลักโดยไม่ต้องสงสัยเลย โดยขนาดตัวที่เล็กกว่านะครับเขี้ยวเล็บก็ไม่มี เรียกได้ว่าพวกมันเป็นสัตว์กินพืชที่รอวันโดนล่าอย่างเดียว อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าถ้าเหยื่อมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเนี่ยไดโนเสาร์กลุ่มนักล่าอาจจะต้องคิดมากกว่าเดิม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู edmontosaurus ขนาดใหญ่นะครับขนาดความยาวของลำตัวเนี่ยเรียกได้ว่าพอๆกันกับสไปโนซอรัสอียิปเทคัสที่มีความยาวเกือบ 15 เมตร เทียบเท่ากันกับซานตงโกซอรัสของจีนที่เป็นซูเปอร์ฮาโดรซอร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก edmontosaurus เป็นสัตว์กินพืชนะครับอยู่ในวงฮาโดรซอริเดหรือว่าไดโนเสาร์ปากเป็ด ชื่อเรียกของมันนำมาจากชื่อเมืองหลวงของรัฐอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดานั่นก็คือเมืองเอ็ดมอนตัน ถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันทางตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือจนถึง阿拉สกาข้างบนโน่นเลยนะครับ edmontosaurus ที่ถูกค้นพบในปัจจุบันมีทั้งหมด 2 สายพันธุ์ด้วยกัน สายพันธุ์แรกคือ edmontosaurus legalis ที่เป็นสายพันธุ์เก่าแก่ กระดูกของมันถูกค้นพบในหมวดหินหลายจุดในอเมริกาเหนือนะครับ มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย อาจจะเป็นแคมปาเนียนจนถึงมาสทริกเชียนตอนต้น หรือว่าประมาณสัก 73 ล้านปีก่อน ครั้งหนึ่ง edmontosaurus legalis เคยเป็นฮาโดรซอริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ด้วยตัวเต็มวัยที่อาจจะยาวได้ถึง 12 เมตรหนักถึง 7 ตัน จนเมื่อเขามีการค้นพบตัวของซานตงโกซอรัสในภายหลัง edmontosaurus เลกาลิสจะมีหงอนที่มีลักษณะคล้ายหวีที่หัวนะครับ เคลื่อนที่ได้ทั้ง2ขาแล้วก็4ขา การกระจายตัวของฟอสซิลบอกเราว่าพวกมันชื่นชอบพื้นที่บริเวณชายฝั่ง จากขนาดลำตัวและน้ำหนักเนี่ยนักบรรพชีวินวิทยาคะเนเอาจากตัวอย่าง NMC 2288 นะครับ ส่วนการจำลองโครงกระดูกโดยรวมมาจากตัวอย่าง NMC 2288 2289 แล้วก็ 8399 ครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราเน้นเป็นพิเศษในคลิปนี้ก็คือ edmontosaurus annectens นะครับ Type species ของมันมีความหมายว่าสัตว์เลื้อยคลานที่มีความเกี่ยวข้องกับเมืองเอ็ดมอนตัน กระดูกของมันถูกขุดพบในหลายพื้นที่นะครับ เช่นหมวดหินเฟรนช์แมน หมวดหินเฮลครีก หรือว่าในหมวดหินแลนส์นะครับ จากนี้ไปเพื่อความกระชับเนี่ย ผมจะขอเรียกมันว่า annectens สั้นๆ แล้วกัน สายพันธุ์นี้มีชีวิตอยู่ในช่วง Maastrichtian Stage ซึ่งเป็นตอนปลายของยุคครีเทเชียสนะครับ ก็ประมาณสัก 68 ถึง 66 ล้านปีก่อน เรียกได้ว่าเป็นช่วงปลายของยุคไดโนเสาร์นะครับ เพราะว่าอีก 3 ล้านปีให้หลังเนี่ยไดโนเสาร์ก็สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้ว โดยทั่วไปค่าเฉลี่ยของ Annectens จะมีขนาดลำตัวยาวประมาณ 9 เมตร หนัก 3-4 ตันนะครับ โครงกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุดถูกเก็บรักษาและจัดแสดงอยู่ที่ American Museum of Natural History ในมหานครนิวยอร์ก จากภาพนี้นะครับ ตัวอย่างซ้ายมือก็คือตัวอย่างหมายเลข AMNH 5730 ส่วนตัวด้านขวาก็คือ AMNH 5886 อีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญต่อนักบรรพชีวินวิทยานะครับ ตัวอย่างของซาก edmontosaurus ที่มีชื่อเล่นว่าดาโกต้าเนี่ยถูกค้นพบที่โบสถ์หินเฮลคริกรัฐนอร์ทดาโกตาประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวอย่างนี้มีความสมบูรณ์มากนะครับ หลายอย่างของมันยังคงถูกเก็บรักษาเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังนะครับ กล้ามเนื้อรวมไปถึงเนื้อเยื่ออ่อน จากการคาดคะเนดาโกต้าเนี่ยอาจจะมีขนาดลำตัวยาวถึง 12 เมตร หนัก 7.4 ตัน เรียกได้ว่าขนาดเนี่ยสูสีพอๆกันกับไทแรนโนซอรัสเลย คราวนี้เรามาดูรูปนี้กันดีกว่านะครับ รูปนี้เนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นขนาดของ edmontosaurus annectens จากการจำลองกระดูกของตัวอย่างที่แตกต่างกันออกไป ก่อนอื่นจะต้องขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนของตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นตัวย่อของสถานที่ที่ใช้เก็บรักษากระดูกชิ้นนั้น ส่วนตัวเลขก็คือรหัสที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับ เริ่มจากตัวอย่าง 5886 ที่มีขนาดเล็กสุดนะครับ ยาวประมาณ 9.35 เมตร หนัก 3.5 ตัน 5730 ยาวประมาณ 9.48 เมตร หนัก 3.6 ตัน CCM ที่เป็นตัว uncatalog เนี่ยยาวประมาณ 9.5 เมตรนะครับ หนัก 3.7 ตัน 2939 ยาวประมาณ 9.7 เมตร หนัก 4 ตัน UWBM ที่เป็นตัว uncatalog อีกตัวหนึ่งยาวประมาณ 10 เมตรนะครับ หนัก 4.1 ตัน 003 ยาวประมาณ 10.3 เมตรนะครับ หนัก 4.7 ตัน มาถึงดาโกต้านะครับ ยาวประมาณ 12 เมตร หนัก 7.4 ตัน 616 ยาวได้ถึง 13.3 เมตรนะครับ หนัก 10 ตัน แค่ตัวนี้เนี่ยก็ใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยของไทแรนโนซอรัสที่ยาวประมาณ 11 เมตร หนัก 7 ตันแล้วนะครับ ต่อให้เป็น super big size อย่างซูที่ยาว 12.3 เมตร หนัก 8.8 ตันก็ดูเล็กไปทันที 1609 หรือว่า Becky's Giant ยาวได้ถึง 14.7 เมตรนะครับ หนักได้ถึง 13.7 ตัน ตัวสุดท้ายนะครับ 1142 ฉายา X-Rex นะครับ ยาว 14.85 เมตร หนัก 14 ตัน จากผลตรวจอายุด้าน histology เนี่ย ตัวของ X-Rex กับตัว 5730 เป็น edmontosaurus ตัวเต็มวัยทั้งคู่นะครับ แสดงให้เห็นว่าพวกมันมี individual variation ที่สูงมากนะครับ เปรียบเทียบกับคนที่อายุเท่ากัน แต่ว่ามีรูปร่างที่สูงต่ำแตกต่างกันไป คราวนี้เราคงจะต้องกลับมาทบทวนกันใหม่ว่า edmontosaurus เป็นเหยื่อที่ถูกล่าได้ง่ายจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ขนาดตัวของมันในช่วงที่โตเต็มวัยเนี่ยมีความยาวตลอดลำตัวพอๆกับสไปโนซอรัสแต่ว่าหนักกว่าแน่นอน คือถ้าไม่ระวังให้ดีเนี่ยนักล่าอย่างเร็กซ์อาจจะโดนกระทืบตายได้นะครับ โอเค นี่เป็นเรื่องราวสั้นๆ ที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องราวของฮาโดรซอร์ที่ใครๆก็คิดว่ามันเป็นเหยื่อที่ล่าง่ายเนี่ย แต่ว่าเมื่อเรารู้ขนาดของมันแล้วเนี่ย บางทีความคิดของคุณอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ข้อมูลตรงไหนที่มันตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปยังไง ผมจะต้องขอโทษด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ